ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้ลูกค้าอยู่กรุงเทพเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ ISSC M ยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้คือตัวสุดท้ายของร้านแล้วนะครับ ราคาสุดท้ายก็ เก้าพันห้าร้อย บาท แถมกระสุน สิบ นัดนะครับ ก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆครับ blank gun เนาะ สำหรับของผมร้านร้านผมตัวนี้ก็หมดแล้วนะครับ นี่เนาะ ที่เอาคลิปมาลงก็เอา ให้ลงดู ดูเฉยๆหมายถึงว่ารีวิวส่งลูกค้าด้วยแล้วก็ โพสต์ลง YouTube ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าสนใจรุ่นอื่นๆเนาะ ก็ก็ยังมีอยู่มีอยู่ร้อยร้อยกว่าแบบ ส่วนมากก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ กระสุน blank gun เป็นแบบนี้นะยิงแล้วมันจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเองนะครับ สั่งก็ส่งเหมือนเดิมครับ โอเค ชอบก็ add ไลน์มาซื้อรุ่นอื่นๆได้ครับ ที่ร้านก็ยังพอมี blank gun อยู่ครับแล้วก็จะทยอยหมดไปเรื่อยๆครับ โอเคครับผม